สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังเบิ่งช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางฮานอยของพ่อเซียนยอดเด้อค่ะคุณผู้ชมฮานอยของพ่อเซียนยอดให้มาแล้วค่ะ มือว่าน กะ เข้าตัวเด่นของเพิ่นอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวเด่นค่ะ ตัวเด่นเพิ่นกับบ่หลุดเนาะค่ะคุณผู้ชม มือของมือก่อนเพิ่นกะเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเอ๊ะเมื่อวานไม่ได้เช็คนี่นะ ค่ะ ตัวเลขน้อยๆกะเข้าอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชมของพ่อเซียนยอดค่ะติดตามไว้เด้อค่ะติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นตัวเลขที่ดีๆเนาะค่ะตัวเลขที่แม่นๆของทุกๆเซียนเนาะค่ะเนาะทุกอาจารย์ที่เข้ามาในช่องจินตนา Channel ตอนนี้เนาะค่ะมีเพิ่มเติมเข้ามาค่ะเพิ่นมาเปิดช่องให้จินตนาเนาะค่ะเนาะมา เพิ่มเติมตัวเลขให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะจินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะพ่อเซียนยอดค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้จินตนาลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะแบ่งปันมาด้วยน้ำใจค่ะคุณผู้ชม น้ำใจที่แบ่งปันมาไม่ได้หวังอะไรค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมมีน้ำใจอยากตอบแทนพ่อก็ โทรติดต่อพ่อก็ได้เด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาลงเบอร์โทรพ่อให้นำอยู่ค่ะเนาะ ค่ะสำหรับผู้มีน้ำจิตน้ำใจค่ะ5 บาท 10 บาทหลายคนก็หลายบาทเนาะค่ะคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจของอาจารย์เซียนที่คำนวณเลขมาให้ค่ะให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมแต่คันถามบ่ถูกก็บ่เป็นหยังค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทุกคนเล่นเพื่อความสนุกกันเนาะค่ะจินตนาก็เข้าใจทุกท้องทั้งสองทางเนาะค่ะจินตนาขอเป็นสื่อกลางนำแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ แต่ก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะคันตัวเลขเพิ่นเข้าก็ ดีใจนำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะที่ได้พาคุณผู้ชมได้มีกำไรนำแต่ถ้าตัวเลขหลุดจินตนาก็ขออภัยขอโทษแทนอาจารย์เซียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดมาโดยจากการคำนวณเพิ่นก็อยากให้เฮาถือล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็จำเป็นละเนาะค่ะเพิ่นก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดค่ะแต่เพิ่นก็อยากแบ่งปันมานี่ล่ะก็คือมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะเหมือนเอา อะไรเหมือนให้เสื้อผ้าคนไปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็บ่รู้ว่าใส่นี่สีนี่จะมักบ่นะคะแต่เพิ่นเห็นงามๆเพิ่นก็อยากซื้อฝากซื้อหยังจังซี่น่ะก็คล้ายๆกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไม่ได้จังซี่นะคะก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมน้ำใจแบ่งปันเนาะค่ะเนาะจินตนาก็เปรียบเทียบ เพื่อความเข้าใจถูกต้องตรงกันจะได้ เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เนาะค่ะเนาะไปด้วยกันตลอดไปค่ะคุณผู้ชมมีน้ำใจต่อกันนะคะจะอยู่นำกันได้ค่ะจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะทุกคนที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel เนาะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะคุณผู้ชมบางมื้อเว้าแบบเครียดๆค่ะเพราะว่า มันเร่งเจ้าของค่ะคุณผู้ชม <laughs> ก็เลยเครียด บางมื้อก็สิจ่มๆ แหน่ค่ะคุณผู้ชม อย่าเบื่อกันค่ะ หาเบิ่งเป็นหมู่กันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่านั่งเว้าอยู่ผู้เดียวก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแต่สิ่งที่ดีๆ อยากเห็นรอยยิ้ม อยากให้เว้าม่วนเข้าหูเนาะค่ะคุณผู้ชม บางมื้อคุณผู้ชมอาจจะเครียดๆ คือกัน แต่ก็อยากเบิ่งซี้เนาะค่ะ อยากเบิ่งแนวทาง มาได้เห็นเว้าเครียดๆ ก็บ่อยากฟังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาเข้าใจค่ะ แต่ก็ขออภัยถ้าพูดอะไรไปไม่ถูกต้องเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางก็คือแนวทางค่ะคุณผู้ชม เพิ่นคำนวณมานะคะ เอามาแบ่งปันให้ ให้เฮาเบิ่ง เฮาก็วิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะ ตัวเลขที่เห็นด้วยกันว่าเข้าหรือไม่เข้าค่ะ จินตนาจะไม่แบบสรรเสริญเยินยอแบบเว้าเกินจริงเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาไปตามเนื้อผ้าตามความจริงว่าตัวเลขเพิ่นให้มามีเข้ามีหลุดค่ะ แต่เพิ่นเข้าหลายกว่าหลุด จินตนาก็ได้มานำเสนอเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางที่ดีที่ให้เราได้มีดูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดูไปแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะ ข้อยคือคนฮักกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางเพิ่นอยากให้เฮาถืก เฮาก็ค่อยจับเอาเนาะค่ะคุณผู้ชม เบิ่งของเซียนนั่นเซียนนี่เข้ามาค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนๆ อย่าใจร้อนเด้อค่ะคุณผู้ชม ให้เย็นๆ เข้าไว้ค่ะ คนอื่นอยู่ได้เราก็อยู่ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ต้องถือแบบนั้นค่ะ จั่งค่อยสิเย็นแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะ คอยดูแลสุขภาพเนาะค่ะ ดูแลตัว เบิ่งตัวเลขค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมคะ ฮานอย ฮานอย สี่นอยเด้อค่ะคุณผู้ชม สี่นอยของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ พ่อยอดก็ให้มาวันที่ 28 มีนาคม 2567 นี้ วันนี้ก็คือวิ่งรูด 5 กับ 3 ค่ะคุณผู้ชม วิ่งรูดบนล่างเลยเด้อค่ะ บนล่างค่ะ 5 กับ 3 ค่ะ ตัววิ่งรูดค่ะ สำหรับผู้สายรูดสายวิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ วิ่งรูด 5 กับ 3 จับคู่ให้เน้นๆ ที่ขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นเด้อค่ะคุณผู้ชม มีตัวน้อยตัวใหญ่บ่เท่ากัน จินตนาเขียนตัวเลข สายตาตอนเช้ามันจะเป็นกับมือสั่นๆ ค่ะคุณผู้ชม มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เบิ่งนำกันนะคะคุณผู้ชม จับคู่ให้ 33 53 77 35 ค่ะ เป็นตัวเน้นนะคะคุณผู้ชม ส่วนตัวกันตัวรองก็คือ 91 67 และ 50 ค่ะ สี่นอยเด้อค่ะคุณผู้ชม รวมทั้งสี่นอยเลยค่ะ ตัวเลขชุดนี้ค่ะ มีทั้งหมดตัวเน้น 4 ชุดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวกัน 3 ชุดค่ะ แล้วก็ 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม มีด้วยกัน 6 ชุด เน้นเน้นๆเลยค่ะคุณผู้ชม กันไว้เลยค่ะ เน้นกันไว้เลยคุณผู้ชม มี 633 855 077 735 391 867 ค่ะ สังเกตมีตัวเบิ้ลนะคะคุณผู้ชม 77 55 33 เป็นตัวเบิ้ลนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้วิ่งรูดมาหลัก 5 และ 3 เนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ดูไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ในขณะที่เราเห็นไปด้วยกัน เราก็วิเคราะห์ไปด้วยกันเด้อค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ก่อนอื่นจินตนาก็ขอขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากคุณพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณเพิ่นหลายๆค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องเนาะ แล้วก็คุณพ่อใจดีค่ะคุณผู้ชม แบ่งปันให้มา แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทั้งหลายทุกๆคนค่ะ ที่เบิ่งช่องจินตนา Channel ทุกๆมื้อ ติดตามตัวเลขแนวทางฮานอย ลาวสตาร์ ลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม ทุกๆแนวทางค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาดู จินตนาขอขอบพระคุณ และก็ขอให้ทุกท่านโชคดีที่เข้ามาดูค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม ขอให้โชคดีกับแนวทางทุกๆแนวทางอยู่ในช่องจินตนา Channel ทุกๆคนเด้อค่ะคุณผู้ชม กดติดตามช่องจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจจินตนานำแน่เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมจงหมั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ หมดหนี้หมดสิน หมดทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขทุกๆท่าน ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ